เจ็ดสิบเอ็ด ลบ สิบแปด เท่ากับเท่าไร ทำการลบหลักหน่วย หนึ่ง ลบ แปด หนึ่ง ลบ แปด ไม่ได้ เพราะว่า หนึ่ง น้อยกว่า แปด มีอยู่ หนึ่ง ขอยืมหลักหน้ามา หนึ่ง เป็น สิบเอ็ด เจ็ด ให้ขอยืมไป หนึ่ง เหลือ หก ทำการลบหลักหน่วย สิบเอ็ด ลบ แปด แปด แล้วนับต่อไปให้ถึง สิบเอ็ด ชูขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้ว แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ ได้ สาม ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ต่อไป ทำการลบหลักสิบ หก ลบด้วย หนึ่ง มีอยู่ หก เอาออกไป หนึ่ง เหลือ ห้า ก็จะได้ ห้าสิบสาม เจ็ดสิบเอ็ด ลบ สิบแปด เท่ากับ ห้าสิบสาม ดูแนวตั้งข้อ สิบเอ็ด แนวตั้งข้อ สิบเอ็ด ชี้ลงมาทางด้านล่าง เริ่มต้นที่หมายเลข สิบเอ็ด เติมช่องละหนึ่งตัวก็คือเติม ห้า กับ สาม เติม ห้า แล้วก็เติม สาม ก็คือ ห้าสิบสาม ในแนวตั้ง